สบายดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคน มื้อนี้น้องสิมาเฮ็ดเมนูที่ว่าหากินยากที่สุด ก็บ่แม่นที่สุดอีหยังดอกเนาะ <laughs> มันสิเป็นช่วงฤดูสลายกว่าเนาะ เมนูที่น้องสิเฮ็ดนี่เป็นเมนูที่น้องบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เฮ็ดคือกัน นั่นก็คือนี่ไข่มดแดง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ กะมดแดงกะเฮ็ดรังหลาย เมื่อวานนี้เผอิญว่าน้องได้ไปตลาดและเห็นเพิ่นมาขายไข่มดแดงนี่หลายหลาย แล้วก็เมื่อตลาดมีแต่เจ้าเดียวอีกได้ เห็นแล้วก็เป็นตากิน คือเพิ่นหามาแบบสดๆใหม่ๆมดก็ยังไต่หยาดไข่อยู่หั้นนะ <laughs> พี่ๆก็คือสิเดากันบ่ยากเนาะ เห็นไข่มดแดงแล้วก็เห็นไข่แม่นบ่ เมนูนี้ง่ายๆเลย ก็ให้พี่ๆเดาเบิ่งว่าไข่มดแดงส่ำนี้ น้องซื้อมาตลาดนี่ พี่ๆว่าราคาเท่าใด นี่ส่ำนี้ไข่มดแดง เดี๋ยวเราสิมาล้างกันก่อนเนาะ เดี๋ยวราคาไว้เปิดเผยท้ายคลิป
สูตรนี้คิดเองหรือไปดูใครมาเนี่ย สูตรนี้คิดเองหรือไปดูใครมา
สูตรนี้ สูตรนี้นี่เบิ่ง YouTube มาใหม่ๆสดๆเลย วิธีเฮ็ด <laughs> แต่เป็นอะไรกะต้องหลังจากเฮ็ดแล้วเนาะซิมว่ามันกินได้บ่ น้ำอุ่น น้ำอุ่น ล้างด้วยน้ำอุ่น ป้าแช่ตู้เย็นไว้คืนนึงมดแดงตัวนี้ก็ยังบ่ตาย
โอ้เมื่อกี้เอาน้ำร้อนลวกมันด้วยนะ โอ้มันจับมันออกไหน
เฮ้ย เอามันไปเลย มันจะได้ส้มๆเปรี้ยวๆ
อ่า
กินได้ กินได้บ่ไว้ใจวะ
อ่า
<laughs> ไว้ใจบ่ไว้ใจนะทีนี้ พี่เอกก็ต้องกินให้หมดเพราะว่ามันแพง <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำ
ลวกรอบสองใช่ไหม
วันนี้มันก็คือสิบ่มีตัวใดมีชีวิตรอดแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามา นี่ อันอื่นใส่ไข่ก่อน เครื่องปรุงเราก็สิบ่ได้ใส่อิหยังมากมายเนาะ โดยที่ว่าเฮ็ดครั้งแรกแล้วย้านบ่แซ่บ เบิ่งมาก็ต้องเฮ็ดให้มันแบบคือเพิ่น นี่ ใส่ให้อร่อย
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมผงนัว
ขาดไม่ได้หรือขาดก็ได้ <laughs>
ก็จะมีผงนัวแล้วก็ซีอิ๊วขาว พ่อ
ไม่เค็มหรอก
ง่ายๆทุกคนทำได้แต่สิ่งที่หาไม่ค่อยได้ก็คือไข่มดแดง
เพราะว่าเป็นฤดูกาล ฤดูกาลนี้น่าจะหากินง่ายอยู่
น่าจะเป็นมดแดงที่เขาเลี้ยงนะ แต่วิธีเลี้ยงไม่รู้แต่เคยเห็น มีข่าวอยู่ใน YouTube ในทีวีว่ามีการเลี้ยงไข่มดแดงเลี้ยงมดแดงเพื่อเอาไข่
เอ๊ะ ลืม พี่เอกใส่หอมหรือใส่กระเทียม
หอม
หอมแมันบ่ใส่แต่หอมอย่างเดียวแมันบ่
หอมแดง ใช่ใช่
ลืม
โอ้ดู เพิ่งดู YouTube มาลืมแล้ว
<laughs> โอ๊ยสมอง
มันใส่ หอมสดก็ได้อันนี้มันไม่มี ก็ใส่หอมแดงหัวเดียวก็พอน่าจะพอนะไข่สามลูกซอยบาง
ตอนนี้เราก็เตรียมของครบแล้วเดี๋ยวเราเอาไข่มดแดง ลงผสมกับไข่ไก่ ไว้
ๆ <laughs> เมนูนี้ จะออกมายังไงเนี่ย
เปิดไฟ ใส่น้ำมัน มาเข้ามาไกลๆเข้ามาไกลๆ นางเอกของเฮามาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นนางเอกของเฮาในมื้อนี้ สวัสด มาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
หอมหอม มันก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่าเราไว้ใจผงนัวอยู่
<laughs> บ่ไว้ใจคนเฮ็ดเลยเนาะ พริกยังไงเนาะ
โอ้โห ทำร้ายมือกล้องด้วยตากล้องด้วย เมื่อกี้ที่มันกระเด็นที่ มันแตกอะมันก็ไข่มดแดงนะแตกโอ้สวย
ตาไวเนาะตากล้องนี่เนาะ
เห็นไหมเปาะเปาะเนี่ย อีกสักหน่อยปิด ที่ว่าปิดไฟได้เลยเดี๋ยวไหม้ เพราะว่า ปิดไฟปิดไฟปิด้ไฟ
โอ
โอ้โหควัน มีโอ้โห โอ้โหเข้าเต็มเลยนะ โอ้เอฟเฟกต์ โอ้โห
คนทำไม่โดนโดนตากล้อง
โอ้ มันทะลุแว่นมาเลยนะ
เหรอ
เออ เข้าตรง หน้าเลยเม็ดหนึ่งขนาดใส่แว่นอยู่โอ้โห
สงสัยมันไส้ตากล้องมั้ง
มันเห็นเราพูดมากไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาจานมาใส่ก่อน รอชิมได้เลย
โอ้ โห มันขนาดมันตายมันยังมีฤทธิ์เดชขนาดนี้เลย
นี่เมนูแซ่บๆเดี๋ยวเราไปซิมน้ำกันว่าแซ่บแท้บ่ <laughs> มีแต่ทอดไข่อย่างเดียวเดี๋ยวเฮ็ดอีกเมนูหนึงกลับกันก่อนมันจังแซ่บ ซิมคั่วไข่ก่อน หอม กินกับข้าวนิดนึง
เป็นไงมั่ง มี
แซ่บ
พูดบอกว่าคั่วไข่ซะแบบ <laughs> ราคาตกเลย มันต้องบอกว่า เจียวไข่ใส่ไข่มดแดงเพราะมันราคาไง ยังไม่เฉลยราคาเลย
อ๋อแมนเกือบลืมเนาะกำลังว่าสิ <laughs> สิได้ลาพี่ๆแล้ว ก็ไข่มดแดงที่น้องซื้อมาแต่ตลาดนี่เนาะเท่าที่พี่ๆเบิ่งซ้ำนี่ 50 บาท <laughs> เพิ่นเฮ็ดกล่องละ50 บาท
แพงแพงหรือถูก
แซ่บ ก็แพงแต่ว่าไข่มดแดงนี้สด เพราะมันแซ่บ
ไม่ต้องถาม FC ว่าแพงหรือถูก เพราะว่ามันน่าจะหายากพี่ว่า เนาะ
ก็ พี่เอกฝากถามพี่ FC ด้วยว่าไข่มดแดง เท่าที่พี่ๆได้ดูตอนต้นคลิปนั้นคราวนี้ แพงหรือถูกเท่านั้นนี่กองละ50 บาท นะคะ ก็ น้อง ขออนุญาตพี่ๆ FC กินข้าวก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ